ที่การปิดเกมปัจจัยหลักเกี่ยวข้องเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับของสหรัฐอเมริกาและของรัสเซียนั่นเองซึ่งตามประวัติที่ผ่านมาไม่ว่าสงครามอิรักสงครามรัสเซียเข้าไปฮะสงคราม ในอัฟกานิสถานสงครามในซีเรีย เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาและรัสเซียทั้งสิ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศตอนนี้ต้องจับตามองเลยนะครับความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียกำลังบานปลาย จนการเป็นกลายเป็นการประกาศยกเลิกสนธิสัญญานิวเคลียร์นะครับซึ่งคราวนี้สิ่งที่น่าจับตามองคือจีนหันไปทำการจับมือกับรัสเซียอย่างเป็นทางการ คนหลายพันคนในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่ากำลังชุมนุม เรียกร้องให้หยุด สนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนทุบทิ้งพันธมิตรองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต ผู้ชุมนุมประท้วงสงครามนะครับต่อต้าน หลายพันคนนะครับเดินขบวนประท้วงบนท้องถนนบนวอชิงตันดีซีนะครับประท้วงนโยบายกระหายสงครามของรัฐบาลสหรัฐอเมริกา เรียกร้องให้รัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนหยุดมอบอาวุธให้แก่ยูเครนและทุบทิ้งพันธมิตรทหารนาโต ตามรายงานของ RT News นะครับสื่อมวลชนของรัสเซียและ Press นะครับทีวีสำนักข่าวอิหร่านในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาในขณะที่วลาดาเมียร์ปูติน ก็ประกาศยกเลิกสนธิสัญญานิวเคลียร์อย่างเป็นทางการกล่าวหาชาติตะวันตกจ้องทำลายหมีขาว รอยเตอร์รายงานว่ารัสเซียยืนยันยังคงปฏิบัติตามข้อจำกัดเกี่ยวกับหัวรบนิวเคลียร์ที่สามารถครอบครองได้ภายใต้สนธิสัญญาสตาร์ท แม้ตัดสินใจระงับเข้าร่วมข้อตกลงก็ตามนอกจากนี้ปูตินยังย้ำข้อกล่าวหาที่ว่าชาติตะวันตกพยายามทำลาย รัสเซีย ในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนก็ไม่เชื่อ ว่าวลาดาเมียร์ปูตินจะใช้อาวุธนิวเคลียร์ แม้ มอสโกระงับข้อตกลงนิวสตาร์ก็ตาม ผู้นำสหรัฐอเมริการะบุนะครับว่าตนไม่คิดว่ารัสเซียจะขอระงับการมีส่วนร่วมในสนธิสัญญาควบคุมอาวุธ นิวสตาร์ แม้จะเป็นสัญญาณบ่งชี้ว่าประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินมีแผนจะนำนิวเคลียร์ออกมาใช้ในเร็ววันนี้ แต่ก็เตือนว่าการกระทำดังกล่าวจะเป็นความผิดพลาดครั้งร้ายแรง ประธานาธิบดีโจไบเดนได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว ABC News นะครับโดยระบุว่าการกระทำเช่นนั้น จะเป็นความผิดพลาดที่ร้ายแรง และสื่อถึงความไม่รับผิดชอบแต่ผมก็เชื่อว่าเขายังไม่คิดที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์หรือทำอะไร ทำนองนั้นนะครับระหว่างการแถลงประจำปีนะครับปูตินประกาศระงับการมีส่วนร่วมข้อตกลง New Star ซึ่งเป็นสนธิสัญญาการควบคุมนิวเคลียร์ที่ทำร่วมกับสหรัฐอเมริกาฉบับสุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่พร้อมเตือนว่ามอสโกอาจจะรื้อฟื้นการทดสอบนิวเคลียร์กลับมาอีกรอบหนึ่ง ในขณะที่ สหรัฐนั่งไม่ติดเลยทีเดียวฮะปรากฏว่า ปูตินโอสัมพันธ์กับทาง รัสเซียกับจีนนั้นเข้าสู่ระดับพรมแดนใหม่นะครับแย้มต้อนรับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเยือน รัสเซียอย่างเป็นทางการ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอเมริกายอมรับกังวลการจับขั้วระหว่างจีนและรัสเซียดูแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นกว่าเดิมหลังจากประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียประกาศว่าความสัมพันธ์ระหว่างมอสโกกับปักกิ่งได้ยกระดับเข้าสู่พรมแดนใหม่แถมยังพูดเปรยว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอาจจะเดินทางเยือน รัสเซียในเร็ววันนี้ด้วย นะครับในขณะที่หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างปักกิ่งกับมอสโกนั้นมั่นคงกระชับความร่วมมือต่อต้านตะวันตกอย่างเป็นทางการ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านะครับหวังอี้ยันความสัมพันธ์ปักกิ่งมอสโก มั่นคงดั่งหินผาและ ยืนหยัดฝ่าฟันทดสอบสถานการณ์นะครับระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาขณะที่ปาทูเชฟนะครับหนึ่งในพันธมิตรใกล้ที่สุดของวลาดาเมียร์ปูตินขานรับว่าท่ามกลางการพยายามควบคุมตะวันตก รัสเซียจีน ควรกระชับความร่วมมือทางความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากขึ้น เหตุการณ์นะปรากฏว่าเหมือง ถ่านหินจีนเกิดถล่มลงมาฮะมีคนเสียชีวิต4ศพ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับสั่งกู้ภัย เร่งทำการค้นหาอีก49ชีวิต สื่อทางการจีนพบยอดผู้เสียชีวิตเหมืองถ่านหินถล่มในเขตปกครองตนเองมองโกในจีนเพิ่มขึ้นอย่างน้อย4ศพได้รับบาดเจ็บ6ราย และยังมีคนงานสูญหายในเหมืองอีกไม่ต่ำกว่า49คนนะครับซึ่งอยู่ระหว่างการค้นหา นะครับในขณะที่หนุ่มอินเดียขั้นช็อกเลยทีเดียวนะครับปรากฏว่าสลบเหมือดหลังจากเข้าห้องสอบ เจอแต่ผู้หญิง500คน หนุ่มวัย17ปีในอินเดียเกิดอาการเครียดและกังวลจนถึงขั้นหมดสติ หลังพบว่าตัวเองเป็นผู้ชายเพียงคนเดียวในห้องสอบที่เต็มไปด้วยนักศึกษาหญิงหลายร้อยคน หนุ่มสาวจำนวนไม่น้อยมักมีอาการกังวลทำตัวไม่ถูกเมื่อพูดคุยหรือแม้แต่อยู่ใกล้เพศตรงข้าม ทว่าบางคนก็มีอาการรุนแรงถึงขั้นคุมสติไม่อยู่อย่างเช่นกรณีเด็กชายขี้อายชื่อ มานิส สังการปราศาสตร์นะครับจากมหาวิทยาลัยในเมืองพิหารชาลีฟ ประเทศอินเดียรายงานบอกว่ามานิสได้เข้าสอบวิชาคณิตศาสตร์ช่วงสิ้นเดือนมกราคม และพบว่าในห้องสอบมีแต่นักศึกษาหญิงล้วนๆ500คน การเป็นผู้ชายคนเดียวในนั้นทำให้เกิดความประหม่า และความเครียดจนถึงขั้นสลบเลยทีเดียว อีกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์นะครับ คดี มันคอม X นะครับผู้นำเรียกร้อง เท่าเทียมของคนสีผิวชื่อดังจ่อฟ้อง FBI CIA นะครับเชื่อเกสตาโปใน อเมริกันบงการสังหารนะครับ58 ปีก่อนลงมือ3คนรุมยิง21นัด สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเอลยาซา ชาบาสนะครับบุตรสาวคนที่3ของมันคอม X นะครับนักเคลื่อนไหวเบ็ตตี้ชาบาสแถลงข่าวว่าครอบครัว มันคอฟ X เตรียมฟ้อง FBI CIA NYPD และสำนักงานอื่นที่เกี่ยวข้องพร้อมเรียกร้องค่าเสียหายจำนวน100ล้านดอลลาร์สหรัฐให้ผู้นำเรียกร้องความเท่าเทียมคนผิวสี แอฟริกันอเมริกันชื่อดังที่ถูกยิงนะครับ ปรากฏว่าถูกยิงไป 21 นัดมือปืนรุมยิงถึง 3 คนในเมืองนิวยอร์กซิตี้เมื่อปี 1965 ครอบครัวเชื่อว่า ผู้นำ ผิวสี นักการศาสนาอิสลามถูกเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐอเมริกา เดินแผนลอบสังหารและลงมือทำการก่อเหตุ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเครื่องบิน ซู 25 ของรัสเซีย ปรากฏว่าเกิดตกในยูเครนนะครับ คนขับ นักบินปรากฏว่า เสียชีวิต เครื่องบินซู 25 ของรัสเซีย ตกใกล้ พรมแดนของยูเครนนักบินดีดตัวออกจากเครื่องบินได้ทันแต่ไม่รอดชีวิตเบื้องต้นยังไม่แน่ชัดว่า ถูกกองกำลังของรัสเซีย ขออภัยฮะถูกกองกำลังของยูเครนยิงตกหรือไม่ องค์การอนามัยโลกฮะก็มีรายงานว่ามีผู้หญิง นะครับเสียชีวิต จากกรณีการคลอดทุกๆ2นาที องค์การอนามัยโลกหรือ WHO เผยในรอบ 5 ปีอัตราการเสียชีวิตจากการตั้งครรภ์และมีบุตรนะครับเพิ่มขึ้นยังคงมีในเกือบทุกภูมิภาคของโลกนะครับโดยปี 2022 มีผู้หญิงเสียชีวิตในระหว่างการตั้งครรภ์และ กำเนิดบุตรทุกๆ2นาที ในขณะที่เซลฟี่นักบินสหรัฐอเมริกาเผยภาพบอลลูนสอดแนมของจีนก่อนถูกยิงตก กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกามีการเผยแพร่ภาพนักบินนะครับ ซึ่งมีการถ่ายบอลลูนของจีนฮะซึ่งถูกยิงตกเมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ อีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับพายุฤดูหนาวในสหรัฐอเมริกาพัดถล่ม ทำให้ยกเลิกเที่ยวบิน 1,600 เที่ยวบินในประเทศสหรัฐอเมริกา นะครับ เที่ยวบินกว่า 1,600 เที่ยวในสหรัฐอเมริกาถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน หลัง เผชิญพายุฤดูหนาว พัดถล่มจนทำให้วิสัยทัศน์นะย่ำแย่จนไม่สามารถที่จะเดินทางได้ เชิงปรากฏการณ์นะสิ่งที่เราเห็นและถูกจับตามองคือการจับมืออย่างเป็นทางการ นะครับของทางฝั่ง จีน กับทางฝั่งรัสเซีย ในขณะที่สหรัฐอเมริกาโดยประธานาธิบดีโจไบเดน ก็เชื่อว่ารัสเซียจะยังคงไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ในการโจมตียูเครน นะครับถึงแม้ว่า รัสเซียจะยกเลิกสนธิสัญญาการควบคุมนิวเคลียร์ นะครับก็ตาม อย่างไรก็ตามฮะการจับมือกันระหว่างรัสเซีย และการจับมือกันระหว่างจีน ซึ่งประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ของจีนเนี่ยจะเดินทางไป รัสเซียเนี่ยเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่รัสเซียประกาศเอาจริง นะครับและแสดงท่าทีไม่พอใจที่ประธานาธิบดีโจไบเดน เดินทางไปเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองและให้การสนับสนุน ยูเครนอย่างเป็นทางการ ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์เป็นแบบนี้นะคนทั่วไป อาจจะมองว่าสถานการณ์จนถึงขณะนี้กำลังตึงเครียดมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมีโอกาสที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์ไหม ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วนะว่าจริงๆรัสเซียเนี่ยจบเกมนี้มันง่ายมากเลยยิงนิวเคลียร์บึ้มบึ้มเหมือนที่สหรัฐอเมริกาเคยทำกับญี่ปุ่น ทั้งมิยาซากิ นะ ที่มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์ยิงถล่ม ญี่ปุ่นมาแล้ว นะครับซึ่งรัสเซียสามารถยิงขีปนาวุธ พิสัยไกลข้ามทวีป นะแล้วก็อาวุธนิวเคลียร์ข้ามทวีป ไปตกที่ยูเครนได้ไม่ยากเลยนะ แต่ประเด็นคือรัสเซียยังไม่ทำที่รัสเซียยังไม่ทำเพราะสงครามยิ่งยาวนานเท่าไหร่ ประเทศที่จะได้ประโยชน์ กลับกลายเป็นรัสเซีย กลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็ต้องเร่งปฏิกิริยา ในการให้เกิดสงครามให้มากที่สุด เพราะยิ่งเกิดสงครามสิ่งที่ตามมาก็คือว่าได้ขายอาวุธมากขึ้นถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกา จะมีการมอบอาวุธให้กับยูเครนในบางส่วนแต่ส่วนใหญ่ก็ขายไม่ใช่ขายเฉพาะให้กับยูเครนขายให้กับประเทศเพื่อนบ้านรอบๆยูเครนโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปซึ่งต้องตุนอาวุธด้วย เพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ประเทศที่อยู่ฝั่งรัสเซียก็ซื้ออาวุธของฝั่งรัสเซียประเทศที่อยู่ฝั่งสหรัฐอเมริกาก็แห่ซื้ออาวุธของฝั่งสหรัฐอเมริกา และสงครามถ้ามีการผ่อนหรือเบามีการเจรจาเมื่อไหร่ประเทศที่เสียผลประโยชน์มากที่สุดหนีไม่พ้นสหรัฐอเมริกาเกมตอนนี้โอกาสจะเป็นสงครามโลกไหมมีโอกาสเป็นไปได้ฮะ แต่จริงๆแล้ว การใช้อาวุธนิวเคลียร์เข้าถล่มเนี่ยเป็นการปิดเกมโดยง่ายอย่างไรก็ตามปัจจัยหลักไม่ใช่ที่การปิดเกมปัจจัยหลักเกี่ยวข้องเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับของสหรัฐอเมริกาและของรัสเซียนั่นเองซึ่งตามประวัติที่ผ่านมาไม่ว่าสงครามอิรักสงครามรัสเซียเข้าไปฮะสงคราม ในอัฟกานิสถานสงครามในซีเรีย เกี่ยวข้องกับสหรัฐอเมริกาและรัสเซียทั้งสิ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชย์เปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ